เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมเนาะก็ผมจะมาสอนตั้งค่า ทำระบบให้มันโชว์ VIP แล้วก็โชว์ชื่อสีนะครับ ก็ก่อนอื่นให้มาที่ Navicat Database เหมือนเราของเราเหมือนเดิมเนาะ ก็ให้มาที่สำหรับ VIP นะครับ User นะครับ User Data นะครับ ดูดีๆนะ อันนี้ User Data นะครับ แล้วก็ พอเข้ามาแล้วก็ให้เลื่อนไปหลังสุดเนาะอันนี้ นี่นะครับ เลื่อนไปหลังสุดมันก็จะมีคำว่า VIP มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ของบางคนจะเขียนแค่ว่า VIP เฉยนะครับ VIP แต่ของผมอันนี้มันเป็น VIP name นะครับ ก็ถ้าใส่ 2 ก็คือ ถ้าใส่ 2 นี้ก็คือ VIP 2 นะครับ มันสูงสุดแค่ 10 เนาะ ถ้าใส่เลข 10 ไปก็คือ VIP ตันสุดนะครับ VIP 10 มันโชว์ในเซิร์ฟมันก็จะโชว์ 10 นะครับ อันนี้ผมใส่ไป 2 แล้วกัน แล้วก็ให้มาที่ชื่อสีนะครับ ชื่อสีก็ user char นะครับ ข้างบน user data นะครับ อันนี้ ก็ให้เลื่อนไปหลังสุดนะครับ อันนี้ก็จะเขียนว่า code name นะครับ go name นะครับ บางอันมันก็จะเขียนว่า บางอันก็จะเขียนอะไรนะ เขียนไทยไทยอะไรสักอย่างครับ price ไทยอะไรสักอย่างนี่แหละนะ อันนี้แต่ว่าของผมอันนี้มันเป็น go name นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ให้ทักมาถามใหม่แล้วกันเนาะ ก็คือถ้าปรับเป็น 13 ก็คือชื่อ RGB นะครับ ถ้าปรับเป็น1ถึง10 ก็คือชื่อสีธรรมดานี่ผมจำโค้ดสีไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าใส่ 13 ก็คือ RGB นะครับ ใส่ 2 ก็คือสีฟ้าหรือสีอะไรสักอย่างนะครับ ก็คือใส่ถึง 10 นะครับ ก็คือมี 10 สีเนาะอันนี้ก็ลองไปปรับดูได้นะครับ ก็เดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะ